อยากกินไป
สวัสดีค่ะ มาพบกับจ๋ากับบ่าวต้าอีกแล้ว วันนี้มาเป็นนักฆ่าอีกแล้วจ้า
แก๊งนักฆ่าขนตางอน
<laughs>
ขนตาอยู่
ยาว
เปนึงไม่ได้เป็น 10 เนาะ
ยาวเป็นหางว่าวเลยทีอะ
เปนึงพุ่นละตกพุ่นละ
เออ ว่าเปนึง เปนึงเนี่ยเป็น 10
ถัง 1,000 ลิตรค่ะมื้อนี้
เปนึง เอาสี่คนเอา 40 ลง
กะว่าไปเทื่อละ 40 ก็จะพูดแล้ว พูด
10 อยู่พูดนี่
คิดว่าบ่อยู่แล้ว ต้องไปยี่แดง บ่มั่นใจแต่ไปยี่แดง
หยัง
หมดก่อน
กูเปียกกูฟ้าวคือหยัง
ศูนย์สองกะทิเลยเป็นยา แก้วคือหมู่บ้านเนี่ยมันสบายใจเด้อ
อันนี้เขามีสุนีป่ะ
เออ มีสำนันล่ะ
ดูสิ ไอ้จับใบใส่ไปเนี่ย
หยัง
ใส่น้อยเดียวพอ
โอ้ย บ่ใส่หลาย
เอาใส่ซ้อนเดียวนึงเนาะ เขาใส่เท่านั้น
ว่าใส่มันหลายๆ เลยมันจับจน
เมียนเลย 50 ใบตัวนี้
ว่ามันฉีดได้เป็นร้อยไปแล้วนะ เขาใส่ซ้อนเดียว
แต่ว่านั่นเด้นั่นนี่
สองซ้อน
มันบ่แม่นยาจับใบของแท้เด้นี่
มีพ่ออึ่ง มีบ่าวต้า แล้วก็มีของจ๋า สี่เป้ค่ะ ผู้หญิงคนเดียว
อันยังนั้นล่างถ้วยนะ
ที่ทำแบบนี้ ทุกคนเขาบ่ค่อยทำดอกค่ะ บ่เฮ็ดดอกค่ะ แต่ว่าจ๋าทำ
เลยผสม
อันนี้มันป่าข้างกันนะจ๊ะ บ่แม่นมันของพ่อ มันของพ่อจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ที่เราก็อยากจะไปมันเป็นฟองไหล
มันน้ำนั่นเนาะ
นี่ค่ะ นี่จ้ะ มันของคุณพ่อเนาะ หญ้าจิบ่ค่อยมีดอกจ้ะ แล้วก็ยาว สั้นๆ ยาวๆ จ้ะ ไปนู่น
ตั้งแดงอ่ะ ที่บ่ดีคือพา แล้วเขาไม่บ่ดีคือพา
อันนี้เป้ของจ๋า อันนี้เป้ของต้า
โอ้ น้ำ
ของพ่ออึ่ง ผู้น้อยกว่าหมู่ แต่ว่าพายเป้ใหญ่กว่าหมู่จ้ะ
ว้าย คนน้อยใจใหญ่เนาะ
<laughs> 20 ลิตร อันนี้จักลิตรเหรอ 18 บ่
ประมาณนั้น
อันนี้ประมาณ 18 ลิตร นี่ของจ๋านะ ของบ่าวต้า ยกให้จ๋านำ
มันสวย ลมแฮงโพด
โอเค ว่าจะบ่มาแล้วนะมื้อเนี่ย พ่ออึ้งล่ะ
บอกไม่แดงพ่อไอ้จ่ามามันสั่นบ่แล้ว
เออ คนนี้มาก่อนเด้อ
เออ เดี๋ยวมันจะหนีก่อน
ไปค่ะ เราไปหน้างานกัน มันนี่คือลมเนาะ หญ้าเจดีย์มันอยู่ฝั่งทางล่างพู้น จ้า อันนี้จะเป็นร่องของจ๋า จะไปร่องนี้ ลงไปนู่นนะจ๊ะทุกคนจ้ะ คลิปนี้จ๋าก็สิขอฝากไว้เท่านี้ละค่ะ จ๋าสิทำงานก่อน เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำแบบนี้นะคะ เพราะทุกคนเขาจะไม่ทำ งานหนักสำหรับผู้ชาย แต่จ๋าทำค่ะ ทำทุกอย่างช่วยพ่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ